นี่ไงนี่ไงเนี่ยสัมภาษณ์นี่ได้เลย นักข่าวนักข่าว เมื่อคืนหนูไปขึ้นท่าตะเลิศก็ดีหรอกจะได้ใช้ไฟ
ไอ้ลำเนี้ยเหรอพี่ซี
สบาย แล้ว นอนอยู่ในรถทำไมเรือมันฟันวะ ฟันท่วมเลยอะ
หรอ
เออ
ที่น้ำมันขึ้นครับมีผลกระทบยังไงบ้างครับ
อ๋อตอนนี้ออกไปก็ไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่ เพราะค่าน้ำมันมันก็ มากขึ้นนะ
ครับ
อืม ไม่รู้จะแก้ไขยังไง
อืม
อืม อย่างนี้ก็ ลำออกอยู่สองลำก็เวลานี้ก็ออกลำเดียวแล้ว
ปกตินี่เราใช้น้ำมันเท่าไหร่ครับต่อวัน
ก็วันหนึ่งก็ประมาณ1,500
ครับแล้วหลังจากที่น้ำมันขึ้นนะครับ
เฉพาะเรืออย่างเดียวไม่เกี่ยว หลังจากน้ำมันขึ้นแล้วเหลืออยู่แค่700ออกลำเดียว
อ๋อ
700ถึง1,000อ่ะ
อืม
คืนนึงอ่ะ